สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เป็นการตอบคำถามแผนภูมิรูปวงกลมนะครับ โดยการแสดงวิธีทำนะครับ เป็นเรียกว่าเป็นตอนที่2นะครับ ช่วงที่2นะครับ เพราะว่าเราทำไปแล้วในข้อที่1ข้อที่2นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าในการที่เราจะหาคำตอบจากแผนภูมิรูปวงกลมเนี่ย เราจะต้อง วิเคราะห์ข้อมูลนะครับ อ่านข้อมูลนะครับที่โจทย์ให้มาให้ละเอียดนะครับ แล้วก็สังเกตแผนภูมิรูปวงกลมด้วยนะครับ ว่าจะต้องนำมาใช้อย่างไรแก้ปัญหาอย่างไร เราจึง ถึงจะสามารถหาคำตอบได้ถูกต้องนะครับ จะต้องมีความละเอียดพอสมควร เดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะมาพูดในครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นข้อที่3กับ ข้อที่4เรามาเริ่มข้อที่3กันเลยนะครับ ข้อที่3นะครับ พูดถึงเกี่ยวกับกรมพินิจ และคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะครับ โจทย์ข้อนี้มีความซับซ้อนนะครับ ถ้านักเรียนอ่านแล้วเนี่ย นักเรียนจะพบว่าเขามีการพูดถึงการกระทำความผิดของเด็กและเยาวชนนะครับ ในปีอื่นด้วย ก็มีปีพ.ศ. 2559 นะครับ ว่ามีเด็กและเยาวชนเนี่ยกระทำความผิดด้านต่างๆ ก็คือ 30,356 คน ตรงนี้มันหมายถึงทั้งวงกลมนะครับ 30,356 แต่เป็นของปี 59 นะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับแผนภูมิรูปวงกลมนี้ แผนภูมิรูปวงกลมนี้เป็นการกระทำผิดนะครับในด้านต่างๆของเด็กและเยาวชนปี 2561 นะครับ ต้องอ่านดูให้ดีนะครับว่ามันเป็นของปีไหนนะครับ แล้วก็มีการให้ข้อมูลที่สำคัญมาอีกว่าปี 2560 นะครับ มีจำนวนลดลง 4,241 คน โดยกระทำความผิดยาเสพติดเป็นอันดับหนึ่งนะครับจำนวนเท่านี้ เห็นไหมครับว่ามีการแยกว่าปี 2560 เนี่ย มีเยาวชนที่กระทำความผิดด้านต่างๆเนี่ยนะ ลดลงจากปี 59 นะครับ ลดลงมาเท่านี้ นะครับ แล้วก็แยกไว้ว่าที่กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ มีอยู่ 11,859 คน สำหรับปี 60 นะครับ แต่ถ้าปี 61 นะครับ เขาก็แยกไว้เลยแบบนี้นะครับ นักเรียนดูนะครับ บอกว่าปี 61 เนี่ยมีเด็กและเยาวชนที่กระทำความผิดในด้านต่างๆ คิดโดยเฉลี่ยวันละ 83 คน นักเรียนแปลกใจไหมครับ มีคำพูดแบบนี้ด้วย คิดโดยเฉลี่ยวันละ 83 คน หมายความว่า ในปี 2561 เนี่ย 1 วันมีเด็กที่กระทำผิดนะครับ ทุกๆด้านเลย วันหนึ่งเนี่ยมีอยู่ประมาณ 83 คนนะครับ สำหรับปี 2561 แต่เราอะอยากจะรู้มากกว่าว่าในปี 2561 เนี่ยมันมีเยาวชนที่กระทำความผิดทั้งหมดเลยกี่คนใช่ไหมครับแล้วจะหายังไงล่ะในเมื่อโจทย์ไม่ยอมบอกมาใช่ไหมนี่ครับมันมาจากตรงนี้แหละคิดโดยเฉลี่ยวันละ83คนนี่แหละครับ นะคำถามนะครับบอกว่าพ.ศ. 2561 เด็กและเยาวชนที่กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดโฟกัสนะครับว่าปี 61 เนี่ยเกี่ยวกับยาเสพติดก็คือสีเขียวใช่ไหมครับ เห็นไหมครับปี 61 นะครับ 46% เนี่ยครับนะครับมีจำนวนมากกว่าหรือน้อยกว่าปี 60 นะครับอยู่เท่าใด นะแต่เราไม่มีแผนภูมิรูปวงกลมปี 60 นะครับเราต้องไปโฟกัสว่าปี 2560 เนี่ยเยาวชนที่กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับปี 60 เขาได้บอกมาไหมนะครับ เราก็ต้องมาดูข้อมูลนะครับอ้าวเขาบอกมานี่ว่าปี 2560 เนี่ยเยาวชนที่กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดมีอยู่ 11,859 คน เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ดังนั้นเมื่อเห็นข้อมูลแล้วเรามาดูนะครับว่าทำอย่างไร นะครับ เอาละครับ นักเรียนจะเห็นว่า ในการวิเคราะห์โจทย์เนี่ยเราจะต้องทราบ3สิ่งนะครับคือ 1 อ่านโจทย์แล้วต้องพบว่าพ.ศ. 2560 นะครับมีเด็กและเยาวชนนะครับที่กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับจำนวน 11,859 คนนะครับถ้าไม่ทราบข้อมูลตรงนี้ทำไม่ได้ นะครับ 2. พ.ศ. 2561 นะครับมีเด็กและเยาวชนที่กระทำความผิดด้านต่างๆก็คือทุกด้านนะครับทุกด้านเลยในปี 61 นะครับเฉลี่ยวันละ 83 คน ข้อมูลตรงนี้จะไปทำอะไรเดี๋ยวเราจะทราบกันละนะ 3. พ.ศ. 2561 เด็กและเยาวชนที่กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด นะครับเฉพาะยาเสพติดนะครับก็คือส่วนสีเขียวนะครับ มี 46% นะครับ ของเด็กและเยาวชนทั้งหมดเลยในแผนภูมิรูปวงกลม เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะเอามาตอบคำถามอย่างไรนะครับเพราะว่าโจทย์ถามให้เทียบปี 61 กับปี 60 นะครับในกรณีเยาวชนกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับว่าปีไหนมีมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าอยู่เท่าใดนะครับ เรามาดูแนวคิดนะครับ แนวคิดแรกก็คืออันดับแรกเราต้องไปหาจำนวนเด็กและเยาวชนที่ทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดปี 2560 ก่อน นะครับ ขั้นที่ 2 หาจำนวนเด็กและเยาวชนที่กระทำความผิดในด้านต่างๆก็คือทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ ในปีพ.ศ. 2561 3. หาจำนวนเด็กและเยาวชนที่กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ นะครับเฉพาะนะครับเฉพาะเลยของปี 61 นะครับและสุดท้ายก็นำจำนวนเด็กและเยาวชนที่กระทำความผิดเฉพาะนะครับเกี่ยวกับยาเสพติดเท่านั้นนะครับ ของปีพ.ศ. 2561 มาเทียบกับปีพ.ศ. 2560 นะครับมาเทียบว่าปี 61 เนี่ยมันน้อยกว่าหรือมากกว่าปี 60 กันแน่นะครับ ซึ่งใช้วิธีลบนั่นเองใช่ไหมครับ เรามาดูแบบฟอร์มนะครับแบบฟอร์มของวิธีทำว่าทำอย่างไรนะครับนักเรียนสามารถคัดลอกแบบฟอร์มนี้นะครับแล้วพยายามไปหาคำตอบในส่วนที่คุณครูเว้นไว้ได้เลยนะครับ อ้าวมาดูนะครับ เราก็เริ่มเขียนเลยว่าเนื่องจากพ.ศ. 2560 ประเทศไทยมีเด็กและเยาวชนที่กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับเกี่ยวกับยาเสพติดเน้นๆนะครับปี 2560 จำนวนกี่คนนะครับใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปนะครับนักเรียนไปอ่านข้อมูลแล้วก็ใส่ลงไปเลย ต่อมานะครับ และพ.ศ. 2561 เด็กและเยาวชนที่กระทำความผิดในด้านต่างๆคิดโดยเฉลี่ยวันละ 83 คนดังนั้นเราสามารถทราบได้ครับว่าในปี 2561 เนี่ย 1 ปีเนี่ยมันจะทำความผิดจะมีการกระทำความผิดทั้งหมดกี่คนซึ่งเรารู้แล้วว่า 1 ปีมี 365 วันนะครับในทางคณิตศาสตร์เขาเอา 365 วันคิดเป็น 1 ปีนะครับ เอามาคำนวณนะครับ 1 วัน 83 คนนะแล้วถ้าเกิด 1 ปี 365 วันนะครับใช้วิธีคูณใช่ไหมครับคูณเข้าไปเราก็จะได้รู้เลยว่าปี 2561 ทั้งปีมีเยาวชนนะครับเด็กและเยาวชนที่กระทำความผิดนะครับ ในด้านต่างๆทั้งหมดเท่าไหร่นะครับใช้วิธีคูณแล้วนักเรียนก็ใส่เข้าไป จะได้คำตอบตรงส่วนนี้นะครับ เป็นอันว่านักเรียนได้คำตอบตรงนี้แล้ว แล้วก็มาเขียนต่อว่าซึ่งพ.ศ. 2561 เด็กและเยาวชนที่กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ปี 61 นะครับกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับดูในแผนภูมิรูปวงกลมแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ของเด็กและเยาวชนทั้งหมดนะครับอย่าลืมว่าเราต้องเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ให้เป็นจำนวนคนด้วยว่า เด็กและเยาวชนที่กระทำความผิดทางด้านยาเสพติดเนี่ย ที่กี่เปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยให้เปลี่ยนเปอร์เซ็นต์เป็นเศษส่วนนะครับแล้วก็คูณกับจำนวนทั้งหมดนะครับจำนวนทั้งหมดอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้ครับที่เราคำนวณมา ตรงนี้ครับว่า1ปีเนี่ยของปี 2561 มันมีเยาวชนที่กระทำผิดทั้งหมดกี่คนอยู่ตรงนี้ก็จับเปอร์เซ็นต์เป็นเศษส่วนแล้วก็คูณเข้าไปกับจำนวนทั้งหมด เธอก็จะได้คำตอบตรงนี้นะครับนักเรียนครับ คำตอบตรงนี้ค่อนข้างซับซ้อนเพราะว่าคำนวณแล้วเธอจะได้จุดทศนิยมออกมานะครับ ซึ่งเมื่อได้จุดทศนิยมออกมาให้เธอประมาณค่านะครับ ซึ่งประมาณค่าเป็นจำนวนนับได้ซึ่งคุณครูสอนไปแล้วใช่ไหมครับในคลิปก่อนๆนี้คุณครูสอนไว้ว่าถ้าเป็นทศนิยมนะครับให้ดูตำแหน่งที่1นะครับ ปัดขึ้นปัดลงนะครับได้เท่าไหร่ ก็เขียนลงไปนะครับเขียนค่าประมาณจากตรงส่วนนี้คำนวณได้เท่าไหร่ก็ประมาณใส่ลงไปนะครับ โอเคนะครับตรงส่วนนี้นะครับ แล้วเราก็มาสรุปว่าดังนั้นพ.ศ. 2561 เด็กและเยาวชนที่กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับเฉพาะยาเสพติดเท่านั้นนะครับ มีจำนวน มากกว่าหรือน้อยกว่าเลือกเอานะครับนักเรียนมากกว่าหรือน้อยกว่าปีพ.ศ. 2560 เทียบดูนะครับ แล้วก็ใส่ไปเลือกเอานะครับ มากกว่าหรือน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ก็คือ จับเยาวชนของ ปี 61 กับปี 60 ที่กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดมาลบกัน นะครับแล้วก็ใส่ลงไป ทันไหมครับ ไม่ทันก็คงต้องรีเพย์ฟังคุณครูนะครับค่อยๆฟังนะครับฟังหลายๆรอบก็ได้นะครับ เธอก็จะสามารถทำข้อ 3 ได้นะครับ ต่อไปเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะครับ เรากำลังจะจบบทนี้ไปแล้ว ต่อไปนะครับเราจะมาดูข้อ 4 กันนะครับ ข้อที่ 4 นะครับพูดถึงองค์การอนามัยโลกนะครับเกี่ยวกับสถิติของ ความปลอดภัย ทางถนนนะครับเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนั่นเองนะครับข้อความก็ยาวยืดเลยแต่ปรากฏว่าข้อนี้ถ้าอ่านให้ดีๆนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เขาบอกว่า กระทรวงคมนาคมนะครับรวบรวมข้อมูลอุบัติเหตุทางถนนทั่วประเทศไทยปี 2561 นะครับ มีการเกิดอุบัติเหตุน้อยกว่าปีพ.ศ. 2560 จำนวน 6,832 ครั้งตรงนี้นะครับคือจุดแรกเลยนะครับ ที่เกี่ยวข้องในการหาคำตอบนะครับ แล้วก็บอกมาว่าโดยในพ.ศ. 2560 เนี่ย มีมูลเหตุ ที่เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนดังนี้ก็ให้แผนภูมิรูปวงกลมของปีพ.ศ. 2560 มาเท่านั้นนะครับ โดยบอกสาเหตุต่างๆไว้เป็นสีๆนะครับว่าการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ย สีเหลืองก็เป็นการขับรถตัดหน้ากระชั้นชิดนะครับ ถ้าเป็น สีแดงก็ขับรถเร็วนะครับสีเขียวก็ขับรถกระชั้นชิด นะครับสีชมพูก็ถนนลื่นนะครับ สี ฟ้าก็คือขับรถไม่ชำนาญสีเทาก็อื่นๆสังเกตนะครับขับรถไม่ชำนาญสีฟ้านะครับไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์มา แต่ว่าที่ไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์มาเนี่ยเราก็สามารถหาเองได้นะครับเพราะว่าพื้นที่วงกลมเนี่ย1วงก็คือ 100% ใช่ไหมครับ 100% ดังนั้นตรงส่วนสีฟ้านักเรียนสามารถหาได้แน่นอนว่ามันคือกี่เปอร์เซ็นต์ ข้อนี้นะครับคำถามโฟกัสไว้ ทำให้เราต้องสนใจนะครับเพราะเขากำหนดไว้เลยเหมือนกับว่าเขากำหนดไว้เป็นว่า ปี 2561 นะครับก็คือไม่ได้อยู่ในแผนภูมิวงกลมนี้นะครับ มันมีการเกิดอุบัติเหตุ 79,068 ครั้ง นะครับ ปี 61 นะครับ แล้วก็มีสาเหตุที่ขับรถไม่ชำนาญนะครับ ในแผนภูมิรูปวงกลมของปี 61 นั้นเนี่ยจะมีขับรถไม่ชำนาญอยู่ 6,769 ครั้งนะครับ แล้วเขาจึงถามว่าปีพ.ศ. 2560 มีอุบัติเหตุที่เกิดจากการขับรถไม่ชำนาญ ต่างกับ ปี 2561 กี่ครั้งนะครับให้เอาปี 60 กับ 61 เนี่ยมาเทียบกัน ดูนะครับ เมื่อวิเคราะห์โจทย์ออกมานะครับ จะต้องรู้ 3 ส่วนนี้นะครับ ส่วนแรกนะครับก็คือปี 61 นะครับมีการเกิดอุบัติเหตุน้อยกว่าปี 60 นะครับ 6,832 ครั้งสังเกตไหมครับว่า เขาให้เอามาเปรียบเทียบนะครับให้เราเห็นว่าเนี่ยตรงเนี้ยเราน่าจะหาคำตอบอะไรบางอย่างได้นะครับ 2 ปีพ.ศ. 2561 เกิดอุบัติเหตุทั้งหมดอันนี้มาจากโจทย์ถามนะครับ ถ้าดูข้อมูลด้านบนไม่มีเลยมันจะเกิดมาจากที่โจทย์ถามนะครับเราต้องดูให้ดี ว่าปี 2561 น่ะ มีการเกิดอุบัติเหตุ 79,068 ครั้งโดยสาเหตุจากการขับรถไม่ชำนาญนะครับ 6,769 ครั้ง และสุดท้ายก็คือพ.ศ. 2560 มีการเกิดอุบัติเหตุก็คือในแผนภูมิรูปวงกลมนะครับ มาจากสาเหตุขับรถไม่ชำนาญกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้เราหาเองได้ตามที่คุณครูแนะนำเมื่อสักครู่นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือคำถามของเขาครับ ว่าคำถามของข้อนี้เป็นการให้เราสังเกตคำถามให้ดีว่าเขากำหนดไว้เลยว่าปีพ.ศ. 2561 มีการเกิดอุบัติเหตุจำนวน 79,068 ครั้งเห็นไหมครับ โดยมาจากสาเหตุขับรถไม่ชำนาญ 6,769 ครั้ง นะครับ แล้วจึงถามว่าในปี 2560 มีอุบัติเหตุที่เกิดจากการขับรถไม่ชำนาญต่างกับปีพ.ศ. 2561 กี่ครั้งก็คือให้เอามาลบกันนั่นเองใช่ไหมครับจากสาเหตุการขับรถไม่ชำนาญ ต่อไปนะครับ นี่คือวิธีคิดนะครับ คืออันดับแรกต้องหาจำนวนการเกิดอุบัติเหตุทั้งหมดของปี 60 ให้ได้ก่อน นะครับว่าปี 60 เนี่ย มันเกิดอุบัติเหตุทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ หาอย่างไรนะครับจำนวนทั้งหมดของปี 60 อยู่ไหนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน 2 นะครับหาจำนวนการเกิดอุบัติเหตุที่มาจากการขับรถไม่ชำนาญของปี 60 นะครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วอย่าลืมว่าต้องเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์เป็นเศษส่วนและคูณกับจำนวนทั้งหมดซึ่งเราจะต้องหาจำนวนทั้งหมดจากข้อแรกให้ได้ก่อน นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อ 3 หาจำนวนการเกิดอุบัติเหตุการขับรถไม่ชำนาญเอาเฉพาะสาเหตุนี้นะครับของปี 60 กับปี 61 นะครับขับรถไม่ชำนาญเอามาลบกัน มาดูแบบฟอร์มนะครับนักเรียนจะ สามารถคัดลอกแบบฟอร์มของคุณครูเนี่ยไปยึดเป็นหลักในการแสดงวิธีทำเลยก็ได้ นะครับ ดูนะครับเนื่องจากปีพ.ศ. 2561 ประเทศไทยเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนน้อยกว่าปีพ.ศ. 2560 กี่ครั้งเมื่อกี้อ่านเห็นแวบๆอยู่แถวนี้ <laughs> ใส่ลงไปนะครับวงเล็บโดยที่พ.ศ. 2561 นะครับ มีการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนอันนี้อ้างจากตรงที่โจทย์ถามใช่ไหมครับ โจทย์เขาจะบอกไว้เลยว่าปีพ.ศ. 2561 เนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุเท่าไหร่นักเรียนเอามาใส่ครับ นะครับ แสดงว่าปีพ.ศ. 2560 มีอุบัติเหตุ บนท้องถนนจำนวน มันเป็นวิธีบวกหรือลบนะตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะได้คำตอบออกมานะครับอ่านทำความเข้าใจนะครับ แล้วก็คำนวณตอบมาตรงส่วนนี้ ซึ่งพ.ศ. 2560 ประเทศไทยมีอุบัติเหตุ มาจากสาเหตุการขับรถไม่ชำนาญกี่เปอร์เซ็นต์นะครับปี 60 อยู่นี่นะครับเนี่ยครับกี่เปอร์เซ็นต์หาเป็นนะครับ ส่วนสีฟ้านั่นเองแล้วก็เอาเปอร์เซ็นต์นี้นะครับมาเปลี่ยนเป็นจำนวนครั้งนะครับมาเปลี่ยนเป็นจำนวนครั้งนะครับ ว่าได้เศษส่วนเท่าไหร่นะครับคูณกับจำนวนทั้งหมดก็คือตรงนี้จำนวนทั้งหมดใช่ไหมครับของปี 60 ใช่ไหมครับ พอคูณเสร็จแล้วก็จะได้จำนวนครั้งออกมานะครับ ถ้าพ.ศ. 2561 ประเทศไทย มีการเกิด นะครับ อุบัติเหตุนะครับมีการเกิดอุบัติเหตุคำว่าอุบัติเหตุของครูหายไปซะแล้วขอโทษด้วยนะครับโดยมาจากสาเหตุขับรถไม่ชำนาญนะครับ กี่ครั้งนะครับ ใส่ลงไปตรงนี้มาจากไหน ปี 61 ด้วยสิเอามาจากตรงส่วนที่โจทย์ถามไปดูซิว่าตรงส่วนที่โจทย์ถามเนี่ยเขาบอกว่าอุบัติเหตุที่มาจากการขับรถไม่ชำนาญสาเหตุเนี้ยมันมีกี่ครั้งนักเรียนก็ใส่ลงไปนะครับ ดังนั้นพ.ศ. 2560 มีอุบัติเหตุที่เกิดจากการขับรถไม่ชำนาญต่างจากปีพ.ศ. 2561 คิดเป็นจำนวนเท่าไหร่ ก็เอาสาเหตุของการขับรถไม่ชำนาญของปี 60 กับปี 61 มาลบกันนะครับนักเรียนลองหานะครับนักเรียนลองหาให้ดีนะครับ แล้วนักเรียนก็จะสามารถหาคำตอบในข้อที่ 4 ได้โดยไม่ยากเย็นนะครับเป็นอันว่าเรื่องของ แผนภูมิรูปวงกลมนะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ นักเรียนถ้านักเรียนสงสัยนะครับ เนื้อหาเหล่านี้นักเรียนสามารถที่จะ เปิดคลิปนะครับ ดูนะครับ ดูซ้ำได้นะครับ ซึ่งคุณครูได้ แบ่งออกไปแล้วเป็นตอนๆนะครับ นักเรียนก็เอามาทบทวนดูนะครับ ในช่วงระหว่างที่ปิดเรียนอยู่นะครับ จะทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วไม่ต้องกลัวนะครับ คุณครูจะมีข้อสอบ ช่วยทบทวนพวกเรานะครับ ให้พวกเรามีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ ว่าแนวข้อสอบของคุณครูเนี่ยจะออกแนวไหนก็คือก็จะถามวนๆในแนวนี้นะครับ วันนี้ก็คุณครูก็ คงไม่มีอะไร ที่จะพูดแล้วนะครับ ถ้าสงสัยส่วนไหนก็ถามในไลน์กลุ่มได้เช่นเดิมนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ